นี่ครับ
วันนี้เป็นอะไรคะ
วันนี้เป็นเจลครับ
ขาย อะไรคะ
ไก่บ้านดาครับยังไม่จบครับ
ยื่น ยังขายบ้านไม่จบเดี๋ยวยื่นตรงหน่อยนะครับวันนี้ดูเด็กไทยหน่อยครับเอาแถวตรงแถวตรง
เอามือลงครับ
เอามือลงนิดนึงครับ ยิ้มหวานหน่อยครับเซลเดินดีๆครับขายอะไรครับวันนี้
ไก่บ้านค่ะ
โอเคแนะนำหน่อยครับมีบ้านอะไรบ้างบ้านแบบไหนบ้างครับ
ไปดูกันครับ
อ๋อวันนี้เซลมาอีกแล้วครับ เซลขายตรงไหนครับ
ไก่ตรงนี้ครับมุมบ้านตรงนี้ครับ
ครับไหนอธิบายนิดนึงครับมีอะไร
มีห้องครัว
Okay.
มีห้องครัวแล้วก็
มีที่ทำกับ
มีที่ทำกับข้าว
Okay.
แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็
อันนี้ห้องอะไรครับข้างด้านข้างหลังเซลล์
อันนี้ห้องครัวครับ
ห้องข้างหลังเซลล์อะครับที่ห้องประตูนั้นคือห้องอะไรครับ
ห้องเก็บของ
อ๋อเก็บของได้ด้วยเหรอคะ
เก็บของได้ค่ะ
นึกว่าเป็นห้องของเซลล์นึกว่าเป็นห้องที่เซลล์อยู่ ยิ้มหวานนิดนึงครับเซลล์ โอ้นี่เน็กไทเซลล์หล่อนะครับเซลล์
เกลยืนเฉยๆไม่ขยับครับ
ยืนตรงยืนตรงค่ะเซลล์สวัสดีครับอีกทีครับเซลล์สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยบอกฝากเนื้อฝากตัวยอดขายด้วยค่ะทะลุเป้าเหมือนกางเกงครับ
สวัสดีครับ